Fast Fashion หรือการผลิตเสื้อผ้าในราคาถูกและในปริมาณมากๆกำลังส่งผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
ให้เกิดก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดเป็นอันดับที่สองอยู่ในอุตสาหกรรมแฟชั่นนะคะโดยเฉพาะ
อุตสาหกรรมผลิตเสื้อผ้าแฟชั่นเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่เร่งอุณหภูมิโลกของเรา
ในประเทศไทยพบว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยทิ้งเสื้อผ้าหลังสวมใส่เพียงครั้งเดียว โดย หนึ่งในสี่ทิ้งอย่างน้อย สาม ชิ้น โดยมีเหตุผลส่วนใหญ่คือไม่เหมาะหรือมีตำหนิ ตลอดจนรู้สึกเบื่อ ซึ่งส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมมลภาวะทางน้ำและอากาศที่มาจากกระบวนการย้อมและตกแต่ง ข้อมูลขององค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระบุว่า กระบวนการผลิตของอุตสาหกรรม FAST FASHION สร้างมลภาวะทางน้ำสูงมาก ทั้งการใช้ย้อมและตกแต่ง เนื่องจากมีการใช้สารเคมีที่เป็นพิษและอันตราย และกระบวนการตกแต่งของ FAST FASHION เป็นสาเหตุหลักของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดในสัดส่วน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราจะช่วยโลกยังไงให้ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ พวกเราจึงอยากเสนอ อิฐจากผ้า
อิฐจากผ้าสามารถทำได้โดยการนำเศษผ้าซึ่งเป็นขยะจากอุตสาหกรรมสิ่งทอหรือเสื้อผ้าไม่ใช้งานมารีไซเคิลและแปรรูปเป็นอิฐที่สามารถใช้ในการก่อสร้างได้ การนำเศษผ้ามาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตอิฐช่วยลดปริมาณขยะและช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตอิฐแบบดั้งเดิม เช่น ดินหรือทรายค่ะ อิฐที่ได้มายังเหมาะกับการใช้งานภายในอาคาร เพราะความทนทานต่อสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่ร้อนจัด เย็นจัด ยังมีความทนทานที่น้อยกว่าอิฐก่อสร้างทั่วไปค่ะ ข้อดีข้อเสียของอิฐจากเศษผ้า ข้อดี หนึ่ง ลดปริมาณขยะ สอง ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ สาม น้ำหนักเบา สี่ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และข้อเสีย หนึ่ง ความแข็งแรงและทนทานต่ำกว่าอิฐปกติ สอง ความไวต่อความชื้น สาม การผลิตที่มีต้นทุนสูงในบางขั้นตอน สี่ ข้อจำกัดด้านการออกแบบ ห้า ความทนทานต่อสภาพแวดล้อม และ หก การยอมรับในตลาดค่ะ และปัญหา FAST FASHION จะลดน้อยลงเพียงแค่พวกเราตระหนักถึงปัญหาของมัน และหันมาใส่เสื้อผ้าที่เน้นไปที่คุณภาพที่อยู่ได้นานค่ะ
Fuck you, I'm saying. Fuck you, I'm saying. No, I wanna stay with no subtle change, no lies over me.